ลิซ่า blackpink ค่ะ น่ารักอีกแล้วนะคะ อัพเว่ยป๋อค่ะ พร้อมกับแคปชั่นนะคะ บอกว่าให้ทุกคนค่ะ ควรทานอาหารให้ดีๆนะคะ แล้วก็ฝึกให้หนัก เอ๊ะ คำว่าฝึกให้หนักนี่น่าจะหมายถึงเหล่าบรรดา trainee นะคะ จาก Youth With You สาม นี่แหละค่ะ เธอเป็นห่วงเหล่าบรรดา trainee ของเธอนั่นเองนะคะ โดยเธอค่ะได้โพสต์ภาพสวยๆนะคะ ลงใน account เว่ยป๋อของเธอค่ะ แบบ สี่ ภาพติดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังคงเป็นลุคผมสั้นนะคะ หน้าม้าแบบ see through อีกเช่นเคยค่ะ โดยเธอค่ะก็มาในลุคนะคะของเดรสยีนยาวแบบนี้นะคะ ดูดูไปเนี่ยก็คล้ายๆกับชุดของ Snow White อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ตากลมโตค่ะ มาพร้อมกับท่าโพสนะคะ ทะเลนทะเลนค่ะ มีการแลบลิ้นนิดนึงด้วยนะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นค่ะ น่าจะอยู่ในสตูดิโอนะคะของ วาย จี น่าจะเป็นหลังจากเสร็จการอัดเทปเนาะของ Youth With You สาม แล้วค่ะ เพราะดูจากชุดเนี่ยก็คือชุดที่ใส่ในรายการนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เป็นภาพสวยๆของเธอค่ะ สี่ ภาพติดนะคะ ที่เมื่อคืนค่ะ เธอเพิ่งจะมาอัพลงในเว่ยป๋อค่ะ แอดก็เอามาอัปเดตให้ดูนะคะ ซึ่งเธอก็มาพร้อมกับแคปชั่นค่ะ อยากจะให้เราบรรดา trainee นะคะ ทานอาหารให้ดีๆค่ะ แล้วก็ซ้อมให้หนักนั่นเองนะคะ แหมช่วงนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าน้องลิซ่าเนาะจะมาอัพเว่ยป๋อนะคะ อยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ ติดกัน สอง วันแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ account เว่ยป๋อของเธอนะคะ เท่าที่ไปดูค่ะ ก็มียอดผู้ติดตามนะคะ อยู่ที่ แปดล้านนะคะ สี่แสนแปดหมื่น กว่านะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ถือได้ว่านะคะ เป็นไอดอล K-ป๊อป หญิงนะคะ ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดนะคะ ในเว่ยป๋ออีกด้วยค่ะ ก็มาอัปเดตเนาะข่าวสารกันค่ะ เธอเพิ่งจะมาอัพรูปภาพนะคะ ลงในเว่ยป๋อเมื่อคืนนี้เองค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า